สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อึดแค่ไหนก็ร่วงได้ วรพลลั่นพร้อมน็อกซอลินอู กู้ความมั่นใจกลับคืนมา ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24py ครบจบทุกความมัน พักยก 24 วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยซ้ายใจสู้วัย 23 ปีจากบุรีรัมย์หวังกู้ฟอร์มเก่งเริ่มต้นสวยในปีม้าไฟ โดยการดับแกร่งซอลินอู คู่ชกชาวกะเหรี่ยงวัย 34 ปีจากเมียนมาให้ได้ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ในคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 139 วรพลเดินหน้าล่าฝันสู่เวทีระดับโลกด้วยการท้าทายตัวเอง อัพน้ำหนักขึ้นมาชกเต็มพิกัดรุ่นแบนตัมเวทเป็นครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 135 เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 แต่ต้องเสียท่าให้กับความแข็งแกร่งของจูริโอโลโบ คู่ชกจากบราซิล และพ่ายแพ้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ชวดเก็บชัย 5 ไฟต์ติดต่อกันอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ทำให้เจ้าตัวได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดหลายอย่าง การขึ้นสังเวียนในปีนี้วรพลตัดสินใจถอยกลับมาตั้งหลักในพิกัด 142 ปอนด์ที่ถนัดอีกครั้ง โดยหวังมาเก็บชัยชนะเพื่อกู้ความมั่นใจกลับมาให้ได้ก่อนเป็นลำดับแรก วันนี้วรพลต้องเจองานท้าทายอีกครั้ง เมื่อต้องวัดฝีมือกับซอลินอู คู่ชกอันตรายที่มีสัญญา ONE การันตีความสามารถ แม้ช่วงหลังนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านจะทำฟอร์มไม่เข้าเป้า ชนะใครไม่เป็นมา 3 ไฟต์ติดต่อกัน แต่ทางวรพลก็ไม่สามารถประมาทได้เลย งานนี้วรพลจึงปรับกลยุทธ์เตรียมแผนเด็ดมาสู้เต็มที่ หวังจัดการซอลินอูให้อยู่หมัด เพื่อยกระดับฝีมือให้ได้รับการยอมรับมากขึ้น โดยย้ำว่ามองเห็นช่องโจมตีคู่ชกแล้วอย่างชัดเจน ถ้าหากจังหวะอำนวยตนก็พร้อมปิดเกมเร็วให้ทุกคนได้เห็นกัน ไฟต์นี้ผมจะใช้จังหวะฝีมือเลือกออกอาวุธตามสถานการณ์ ไม่เปิดหน้าแลกแบบประมาท ถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่ก็พร้อมกดให้หล่น แม้ซอลินอูจะขึ้นชื่อว่าอึดทนมาก แต่ถ้าโดนเต็มๆก็มีโอกาสร่วงได้เหมือนกัน เป้าหมายของผมคือการน็อกให้ได้ ถ้าทำสำเร็จคงเป็นไฟต์ที่น่าจดจำมากเลยครับ ไฟต์นี้ผมไม่มีความกดดัน อยากเปิดหัวปีใหม่ด้วยผลงานที่ดีที่สุด เพื่อขยับเข้าใกล้โอกาสคว้าสัญญา ONE อีกครั้ง ยังมั่นใจว่าจะกลับมาทำฟอร์มได้ดีเหมือนช่วงที่เคยคว้าชัย4ไฟต์ติดต่อกัน และไฟต์นี้ถือเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ด้วยชัยชนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับวรพลด้วยนะครับ วันศุกร์ที่ 23 มกราคมนี้และอย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ